อันนี้แก๊งแก๊งแมวเด็กนะครับวันนี้ วันนี้มาเลี้ยงวัว
มันไหลห่างไกล
อ่ะไปไหนละพวกเนี้ย โอ้ จะข้ามถนนอย่างเดียวเลยฮะบนหลาย หลายแมวเหมียวนะครับ สามตัว อึ๊บอึ๊บมาเอา หืม ไปไหน หืมบุญหลายจะไปไหน โอ้ย แก๊งเลี้ยงวัวนะครับ
แกงเลี้ยงวัว
วัว อ้าว สมหวังมาหาน้องๆสมหวังก็อยากเล่นนะ เล่นกับสมหวังหน่อย ปกติสมหวังแอบหนีเที่ยวแล้วเนี่ย แอบไปหาแมวส้มสมหวัง <laughs>
จกพุง มันไม่ใช่ปิ้งไก่นะนี่
อืม แหม <laughs> อะไรเนี่ย ตัวลายอยากกัดด้วยไหม
มันมันไม่ใช่ปิ้งไก่นะนี่
เอาไป <laughs> ขาวเลยเอาไปเนี่ย
เอ้า ผู้ไม่เคยอาบน้ำ ผู้ไม่เคยแตะต้องน้ำเลย มัน กัดบำรุงฟันเหรอ
วัวผ่านไปแล้ว
สมหวังเพื่อนไปแล้วสมหวัง เอ้า
อ้าว อ้าวอ้าวให้วัวไป
เอาไปไป
อ้าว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 
สมหวัง
นี่เหรอมาเลี้ยงวัว
อืม
<laughs> สมหวังไม่ไปไหนเลยสมหวังเนี่ย
อย่าไปจับเชือกเขา
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่า
สมหวังวิ่งตามวัวไปแล้วอ้าวไปไป
จะไปจับเชือกเขาทำไมคะ
เอาไป ไป เอาวัวเข้าคอก แมวไว้อยู่ใต้ล้อรถนะครับ <laughs> เมื่อกี้วงแตกเลย หึ โอ้โห ฮะ อ้าว ไป ชึบ ลูกแมวก็ มาส่งวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วนะ สมหวังก็มานั่งดูวัวกินหญ้า งานอดิเรกนะครับ อ้าว เปลี่ยนจากวัวเป็นแม่ไก่แล้วนะครับ ไก่ไข่นะ <laughs> คอกวัวครับ อันนี้ยุ้งข้าวเรานะครับ แมวส้มอยู่ข้างบนหลังคาเลยครับ แมวส้ม ครับ ไม่แน่ใจว่าจะคลอดตรงนั้นหรือเปล่า อ๋อ ไปอยู่สูงมากเลย คลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาลูกแมวเข้าคอกก่อนครับ